สวัสดีครับ วันนี้บุญสามวานะครับ ก็มี พระมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นพระ ของ คณะ เกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ก็คือหลวงปู่โต๊ะของเรานั่นเองนะครับ เป็นพระกริ่งนะครับ เป็นพระกริ่งที่ออกวัดใหม่อัมพรนะครับ อยู่ที่โคราชเนี่ยนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด กริ่งรุ่นนี้นะครับ จริงๆนับว่า เป็นกิ่งรุ่นที่สองก็น่าจะได้นะครับ เพราะว่ารุ่นแรกน่าจะเป็นปี หนึ่งหก นะครับ ส่วนกิ่งเป็นหยงกับกิ่งสายฟ้าก็ออกทีหลังกิ่งรุ่นนี้นะครับ แต่กิ่งรุ่นนี้นะครับออกโดย ออกเจ้าวาดโดยเจ้าวาดวัดใหม่อัมพรนะครับ มาขออนุญาต หลวงปู่โต๊ะนะครับ ที่จะสร้างขึ้นก็ อาจจะไม่ใช่เป็นพระกริ่งที่ออกจากวัดโดยตรงนะครับ ก็เลย ความ ดังเนี่ยอาจจะสู้พระกริ่งที่ออกจากวัดโดยตรงไม่ได้นะครับ แล้วก็กริ่งรุ่นนี้เป็นกริ่งที่ขนาดไม่ใหญ่โตนะครับ น่าสะสม น่าใช้นะครับ แล้วก็ราคาปัจจุบันก็ยังไม่แพงนะครับ เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับ ราคาประมาณ หมื่นบวกลบนะครับ หรืออาจจะถูกกว่านั้นนะครับ ถ้าเราเจอตามแผง จรหรือเจอ โดยที่แต่แต่ แต่ก็ยากนะครับที่คนจะไม่รู้จัก เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเขียนคำว่าหลวงปู่โต๊ะไว้ชัดเจนนะครับ อันนี้ที่ผมนำมาให้ชมสามองค์เนี่ยก็คืออยากจะบอกว่ากิ่งรุ่นนี้ อาจจะมีรูปลักษณะที่ ที่ มี คณาจารย์ท่านอื่นเนี่ยเอาไป ถอดพิมพ์หรือไปทำ นะครับตามอย่าง ซึ่งก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะนี่เป็นองค์ไหนครับ อยากให้ให้ทายนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ องค์ไหนสวยสุดก็น่าจะเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับ เพราะหลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านคงจะทำก่อนนะครับ แล้วก็ทำ อย่าง สวยงาม ส่วนการถอดพิมพ์หลังๆเนี่ยก็อาจจะขนาดย่อมลงนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่ากิ่ง องค์ซ้ายมือสุดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกริ่งหลวงปู่โต๊ะนะครับ มีความคมชัด กว่า อีกสององค์นะครับ ซึ่งจะขนาดย่อมเยาวกว่า แล้วก็ส่วนกิ่งสององค์เนี่ยก็จะเป็นกริ่งที่ ถอดพิมพ์มานะครับ ก็อาจจะ ขนาดเล็กกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าก็มีโค้ดนี่ก็แสดงว่าเป็นของแท้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเป็นวัดอื่นนะครับ อันนี้ องค์ส่วนองค์นี้นะครับเป็น ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นของแท้ที่ วัดใหม่อัมพรออกนะครับ จะสังเกตได้ว่ามีความคมชัดนะครับ ในทุก ทุกสัดส่วนเลยนะครับ ทุก ทุก ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีคำว่าหลวงปู่โต๊ะชัดเจนนะครับ ส่วนอีกสององค์เนี่ยก็ ของแท้ก็จะมีโค้ดนะครับข้างล่างคำว่า มีตัวต่อนะครับโค้ดตัวต่อ โค้ดตัวต่อนะครับเห็นไหมครับ ส่วนอีกสององค์นะครับ ก็ ลักษณะก็จะใกล้เคียงกันแต่ว่าไม่มีโค้ดตัวต่อนะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญของโค้ดรุ่นนี้สำคัญมากนะครับที่ ที่จะต้องดูโค้ดให้ให้ชัดเจนนะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้มีการตอก โค้ดณไว้ด้านหลังนะครับแสดงว่าเป็นของคณาจารย์ท่านอื่นนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่ใช่ของ เกนะครับแต่ว่าเป็นของที่คณาจารย์ท่านอื่นท่านทำตามอย่างนะครับ ส่วนองค์นี้ องค์นี้ไม่มีโค้ดอะไรเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่สามารถจะทราบได้ว่า ใครสร้างนะครับแท้หรือไม่อันนี้ก็ไม่สามารถบอกได้นะครับ คราวนี้เรามาดู เฉพาะของหลวงปู่โต๊ะดีกว่านะครับซึ่ง องค์นี้ก็มีกล่องมาด้วยนะครับ นี่ปีหนึ่งแปดนะครับ น่าจะองค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อ เนื้อทองผสมนะครับ ซึ่งก็จะมีเนื้อนวโลหะด้วยนะครับ เนื้อนวโลหะก็จะ มีน้อยกว่ามากนะครับน่าจะมีหลักร้อยองค์นะครับหลักน่าจะเป็นหลักร้อยนะครับ ส่วนองค์นี้น่าจะเป็น มี สองพันห้าร้อยสิบแปด องค์นะครับที่สร้างนะครับ ก็ดูลักษณะด้านหลังนะครับก็มีคำว่าหลวงปู่โต๊ะชัดเจนนะครับ แล้วก็ พุทธลักษณะนะครับก็มีความคมชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้น ริ้วจีวรนะครับเส้นสังคติ นะครับ แล้วก็หม้อน้ำมนต์ บัวนะครับ บัวนี่ก็ชัดเจนคมชัดสวยงามนะครับก็ถือว่าเป็นพระกิ่งที่มีความสวยงามทีเดียวนะครับ น่าใช้เพราะขนาดไม่ใหญ่นักนะครับน้ำหนักก็ไม่มากนะครับ กล่องเดิมก็เป็นลักษณะเช่นนี้นะครับกล่องเดิม ให้ดูกล่องเดิมสักนิดหนึ่งนะครับ กล่องเดิมก็จะเป็นยี่ห้อ แอล เค นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับกล่องเดิม องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระกริ่งที่ เรา ที่น่าเก็บนะครับก็ ราคายังไม่สูงมากนักนะครับก็ขอแนะนำให้ให้เก็บ กันนะครับเพราะว่า รุ่นอื่นหรือกิ่งรุ่นอื่นหรือพระปิดตาเนี่ย ไม่สามารถที่จะหาชมไม่ไม่สามคือราคาไปไกลมากแล้วนะครับ เราก็ มี เก๊ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หันมาเก็บพระกริ่งรุ่นนี้แทนได้นะครับ ราคาพระกริ่งรุ่นนี้อาจจะถูกกว่าเหรียญด้วยซ้ำไปนะครับเหรียญของหลวงปู่โต๊ะก็แพงมากแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ขึ้นหลักหมื่นไปหมดแล้วนะครับหลักหลายหมื่นแล้วนะครับ แต่พระกริ่งเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยพระกริ่ง มีความสำคัญมากเลยนะครับเพราะกว่าจะทำพระกริ่งได้เนี่ยต้อง ต้องมีแผ่นยันนะครับร้อยแปดแผ่นนะครับร้อยแปดยันนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของโลหะ ที่ ที่เป็นโลหะชนวนของพระกริ่งรุ่นเก่านะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้ก็มีชนวนพระกริ่งวัดสุทัศน์อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็แผ่นยันต่างๆมากมายนะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าน่าเก็บไว้มากเลยนะครับเก็บไว้แล้วก็ อนาคตก็คงไปอีกไกลนะครับ คราวนี้ผมอยากจะให้ดูจุดที่เป็นจุดชี้ขาดของพระกริ่งรุ่นนี้นอกจากรูปพุทธลักษณะแล้วต้องคมชัดสวยงามเช่นนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ จะต้องดูโค้ดนะครับเป็นสำคัญนะครับโค้ดก็จะต่ออยู่ใต้ฐานนี่นะครับ เป็นตัวต่อนะครับตัวต่อ ก้นฐานนี้ก็จะเรียบนะครับผิวตะไบเรียบ มีการเจาะรูอุดเม็ดกริ่งเนี่ยเล็กๆนะครับ ขอบข้างตะเข็บอะไรก็มีนะครับมีการตกแต่งเรียบร้อยนะครับการ หล่อก็อวบสมบูรณ์นะครับใบหน้าอิ่มเอิบนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ พระองค์พระมีความล่ำสันพอสมควรนะครับ กำลัง พอเหมาะนะครับ ผิวก็ค่อนข้างจะกลับดำแล้วนะครับ แล้วก็ตามซอกนะครับก็จะมี ตามซอกก็จะมี นะครับตามซอกของพระกริ่งเนี่ยก็จะมี มีขี้เบ้านะครับ มีขี้เบ้าจับนะครับ นะครับซอกของ ตามซอกแขนนะครับมีขี้เบ้าจับ นี่จุดชี้ขาดที่สำคัญก็คือโค้ดนะครับโค้ด ถ้าอยากให้ย้ำเป็นสำคัญว่าโค้ดเนี่ย ต้องตอกชัดนะครับองค์ไหนที่ไม่มีโค้ดก็เป็นเรื่องที่เราเสี่ยงนะครับที่เราจะเช่าหานะครับ แต่ก็อาจจะมีได้นะครับบางองค์ ที่ไม่ต่อโค้ดผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่า เลือกองค์ที่มีโค้ดจะดีกว่านะครับเพราะว่าถือว่าเป็นพระที่จะดูง่ายกว่านะครับ โค้ดนะครับลองส่องดูนะครับจะมีเส้น เส้น เส้นเสี้ยนนะครับอยู่ใน หัวต่อเต่าเนี่ยนะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ โค้ดเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับโค้ด โค้ดก็เป็นลักษณะเช่นนี้นะครับหัวต่อเต่า ที่พื้น ก็จะมีเส้นๆนะครับ แล้วก็ มีเส้นแยกนะครับตรงปลายหางต่อเต่านะครับ ท่านก็ จดจำไว้ให้ดีนะครับว่า โค้ดลักษณะอย่างนี้ ต้องคมชัดนะครับคมชัดเป็นโค้ดที่ตอกลึกคมชัดนะครับ สำคัญมากเลยนะครับโค้ด ไม่มีโค้ดเราก็อย่าเสี่ยงเลยดีกว่านะครับ นะครับโค้ดต้องคมชัดแบบนี้นะครับ ครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับกริ่งหลวงปู่โต๊ะนะครับอีกรุ่นหนึ่งที่ น่าเก็บสะสมไว้นะครับ ถือว่าเป็นกริ่งที่ ที่ราคายังไม่สูงนะครับ ราคา ยังจับต้องได้ นะครับ แล้วก็น่าจะมีอนาคต นะครับ วันนี้ก็ขอแนะนำเบื้องต้นนะครับ เพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆมีโอกาส ได้เห็นของจริงหรือส่องของจริงเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์มากเลยนะครับ ก่อนเช่าหาก็ ควรศึกษาให้ให้ ชัดเจนก่อนนะครับ เพราะว่าพระหลวงปู่โต๊ะเนี่ยไม่ว่าจะเป็น พระกริ่งหรือ หรือวัตถุมงคลใดๆของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยต้องบอกว่าของปลอมเยอะมากนะครับ ตอนนี้มีของปลอมเต็มไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้อง ศึกษาก่อนสะสมให้ดีนะครับ เพื่อจะเป็น แนวทางแล้วก็เป็น สิ่งอะไรที่ป้องกันตัวนะครับ เงินเราแท้ก็ต้องได้พระแท้นะครับ วันนี้ก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้าชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ